เป็นนดันอย่าผิดหวังให้ฝันาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้คูจะไปถึงเส้นทัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพ้าสุธาจงอย่าเดินกลับล้างอย่าหยุดยังกับสัตว์ไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพ้าสุธาจงอย่าเดิน